ความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การมีชีวิตที่ดีนั้นไม่ได้มาจากโชค หรือว่าโอกาส มันไม่ได้ร่วงลงมาจากฟ้า มันไม่ได้มีไม้คทา มันไม่ได้มีทางลัด แต่ข่าวดีก็คือ มันยังมีเส้นทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จอยู่นะคะ ถ้าคุณยอมรับที่จะทำในสิ่งที่คนประสบความสำเร็จนั้นเขาทำกัน คุณจะนำพาชีวิตของคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุข ถ้าคุณใช้ชีวิตตามกฎ 20 ข้อนี้ มันจะนำคุณทำให้คุณนั้นมั่นใจว่าคุณจะมีชีวิตที่ดี กฎข้อแรก มันไม่มีอะไรที่คุณไม่สามารถมีหรือว่าบรรลุได้ในชีวิต ถ้าคุณพยายามอย่างหนักที่จะไปคว้ามันมา ขีดจำกัดของคุณมันไม่มีเหตุผล ถ้ามันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะไปไขว่คว้ามา นอกเหนือจากที่มันมีอยู่ในจิตใจของคุณ สิ่งที่คุณสามารถมีมันได้ มันขึ้นอยู่กับคุณ คนที่คุณจะเป็น มันขึ้นอยู่กับคุณ และตัวคุณคือขีดจำกัดของตัวคุณเอง มันไม่มีใครหรือว่าอะไรนะคะ ที่จะสามารถหยุดคุณได้ นอกจากตัวคุณเองที่จะตัดสินใจ จงอย่าให้คนอื่นมาโน้มน้าวให้คุณไขว้เขวได้ กฎข้อที่2 จงรับผิดชอบชีวิตของตัวเองซะ และคุณจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ จงรับผิดชอบไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จุดไหนของชีวิตก็ตาม จงเผชิญหน้ากับความท้าทายที่มันเข้ามา เพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่คุณอยากไป คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะไม่หาข้อแก้ตัวหรือว่าโทษคนอื่น พวกเขาจะโฟกัสกับสิ่งที่พวกเขาสามารถทำได้ เหมือนอย่างที่ฟลอเรนซ์ ไนติงเกลได้พูดเอาไว้ว่า ฉันเชื่อว่าความสำเร็จของฉันมาจากสิ่งนี้ ฉันไม่เคยที่จะพยายามหาคำแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น และพวกคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ ไม่ใช่คนที่รอดพ้นจากความยากลำบาก พวกเราทุกคนแบกรับชีวิตของพวกเราเอาไว้เอง จงโยนมันทิ้งไว้ สิ่งที่เรียกว่าคำแก้ตัวโยนทิ้งไปให้หมด ข้ออ้างที่อยู่บนหลังของคุณที่คุณแบกเอาไว้ มันจะรั้งคุณไว้ไม่ให้คุณสามารถก้าวเดินไปข้างหน้าได้ มันจะรั้งคุณจากศักยภาพที่แท้จริง จงปล่อยมันไป จงยอมรับว่า คุณอยู่จุดไหนแล้ว จงตัดสินใจ ในการเลือกทิศทางที่คุณจะก้าวต่อไปข้างหน้า กฎข้อที่3 มันจะมีบางอย่างที่คุณจะต้องขอบคุณอยู่เสมอ คนที่กตัญญูคือคนที่ประสบความสำเร็จ มันเคยถูกพูดแบบนี้หลายครั้ง แต่มันก็คุ้มค่าที่จะทำซ้ำไปซ้ำมาจนคุณจำได้ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำในชีวิตของคุณ หมายความว่าชีวิตของคุณดีขึ้นแล้วนะคะ ลองใช้เวลาทุกเช้า คิดแล้วก็เขียนว่าชีวิตนี้คุณต้องขอบคุณอะไรบ้าง และผลของมันก็คือมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีอารมณ์ที่ดีมากยิ่งขึ้น และการที่คุณมีอารมณ์ดีมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีมากขึ้นตามไปด้วย มีจิตใจที่ปลอดโปร่งมากขึ้น และมันจะทำให้คุณมีสิ่งที่คุณจะต้องขอบคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน กฎข้อที่ 4 คือการเดินไปตามทางของตัวคุณเอง โลกใบนี้เต็มไปด้วยความคิดเห็นมากมาย และมันไม่ควรที่จะมีอะไรที่จะมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณได้ จงตั้งสมาธิบนเส้นทางที่ตัวคุณจะเดิน แล้วก็เดินไปในทางนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของคนอื่น คุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จที่แท้จริงได้ในชีวิต จนกว่าคุณจะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ จงอย่าใส่หน้ากาก เพื่อที่จะเข้ากับโลกใบนี้ จงแสดงความกล้าหาญ และก็เดินไปในทางที่คุณต้องการจริงๆ จงเป็นตัวของคุณเองอย่างแท้จริง กฎข้อที่ 5 อย่าหยุดที่จะเรียนรู้ และพยายามด้วยตัวคุณเอง กุญแจที่จะนำไปสู่ชีวิตที่ดีคือการเติบโตที่มาจากการพัฒนาตัวเอง มาจากความภาคภูมิใจและก็ความปิติยินดีที่มาจากการทำสิ่งนั้นด้วยตัวเอง และคุณจะรู้ว่าชีวิตที่ดีของคุณนั้น คุณได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง ทำให้มันเป็นตัวอย่างให้กับคนใกล้ชิดของคุณ จงเติมจิตใจของคุณด้วยความแข็งแกร่งทุกๆวัน มันจะพัฒนาสติอารมณ์ของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้น และก็จงมองหาการเติบโต ยิ่งคุณเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะรู้มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งคุณเรียนมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะได้รับมามากขึ้นเท่านั้น กฎข้อที่ 6 จงใช้ชีวิตกับความซื่อสัตย์ ซิกซิกล่าเคยพูดเอาไว้ว่า ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกลัว นอกจากว่าคุณมีอะไรปิดบัง แต่ด้วยความซื่อสัตย์คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตของคุณจะไร้มลทิน การใช้ชีวิตในความซื่อสัตย์ก็คือการใช้ชีวิตในความเป็นจริง และการใช้ชีวิตในความเป็นจริงนั้น มันไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังเลย เมื่อไม่มีอะไรที่ต้องปิดบัง สิ่งที่เหลือก็จะมีแต่ความภาคภูมิใจ คุณทำในสิ่งที่ถูก แม้ว่ามันจะไม่มีใครมองอยู่ก็ตาม ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องได้สิ่งตอบแทน แต่สิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็คือการใช้ชีวิตในความซื่อสัตย์ กฎข้อที่ 7 ทำให้เต็มที่ สิ่งที่ดีในชีวิตไม่ได้มาพร้อมกับการที่เราไม่ได้แลกอะไรเลย ความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นที่จะต่อสู้ มันไม่ควรรู้สึกว่ามันเป็นงาน คุณควรอยู่ในที่ที่คุณรู้สึกกระตือรือร้นที่จะทำมันให้เต็มที่ เพราะว่าคุณรักในสิ่งที่คุณทำ เพราะว่าคุณรักความท้าทาย เพราะว่าคุณรักที่จะเติบโต เพราะว่าคุณรักที่จะคิดถึงผลลัพธ์ที่ได้ กฎข้อที่ 8 คุณสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของคุณได้ไม่ว่าจะวินาทีไหนก็ตาม โดยการเปลี่ยนมุมมองของคุณเอง ไม่ว่าความรู้สึกนั้นมันจะหนักอกหนักใจเพียงใด มันสามารถเปลี่ยนได้โดยการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมุมมอง โดยเฉพาะความรู้ของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ดีพอ ก็จงเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณซะ จนกว่าคุณจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่ามันใช่ กฎข้อที่ 9 อย่าไล่ตามเงินทอง จงไล่ตามเจตจำนงของคุณ อย่าทำเพื่อจุดประสงค์เดียวของเงิน ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่สามารถช่วยคนอื่นได้ จากนั้นเงินก็จะมาหาคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเอาแต่วิ่งตามเงิน เงินทองพวกนั้นมันจะไปเร็วมาก มากกว่าที่คุณจะสามารถวิ่งไล่ตามได้ เจตจำนงของคุณ คุณจะต้องคิดใหม่ ว่าเงินทองมันจะไล่ตามหาคุณเอง กฎข้อที่ 10 มันไม่มีหรอกค่ะ สิ่งที่เรียกว่าความล้มเหลว จนกว่าคุณจะล้มเหลวในการเรียนรู้บทเรียน ทุกคนต้องเคยพลาดบางอย่าง แต่คนที่ประสบความสำเร็จนั้นเป็นคนที่พลาดมากที่สุด และคนที่ล้มเหลวที่แท้จริงนั้นก็คือคนที่ยอมแพ้โดยที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย การที่เราล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเป็นจุดจบนะคะ มันเป็นแค่จุดหักมุมของชีวิตก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นจงเขียนเรื่องราวของคุณต่อไป และก็หาทางที่จะเป็นฮีโร่ในเรื่องราวนั้น กฎข้อที่ 11 เพื่อผลลัพธ์ที่มีค่า เราจะต้องเสียสละเสมอนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะคิดว่าพวกเขาจะต้องยอมเสียสละอะไรบ้าง เพื่อที่จะแลกกับสิ่งที่พวกเขานั้นต้องการ คนที่ประสบความสำเร็จจะคิดว่าพวกเขาจะได้รับอะไรในตอนจบ พวกเขาก็ยินดีที่จะสละในตอนนี้ เพราะว่าพวกเขารู้ว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนนั้นมันมีค่ามากพอที่จะเสี่ยง กฎข้อที่ 12 ความอดทนคือพลัง มันไม่ได้หมายความว่าจงก้มหน้าก้มตาทำงานไปเรื่อยๆ แต่มันหมายถึงสิ่งที่เราต้องการให้มันมา มันจะไม่มาในเวลาที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นจงอดทน มันมีทางเดียวที่จะได้มา จงอดทน แต่ถ้าคุณเลิกอดทนเมื่อไหร่ คุณก็จะไม่ได้รับสิ่งที่คุณต้องการเช่นกัน จงก้าวต่อไป จงก้าวต่อไป กฎข้อที่ 13 ไม่มีอะไรในชีวิตที่มันจะได้มาง่ายๆ ถ้าคุณต้องการมันจริงๆ คุณก็จำเป็นที่จะต้องพร้อมที่จะสู้เพื่อมัน แลกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมัน ถ้ามันคุ้มค่า ก็ต้องสู้ กฎข้อที่ 14 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตของคุณไม่สามารถหยุดคุณที่จะสร้างอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ จงเริ่มณตอนนี้ ปล่อยอดีตทิ้งไป ให้มันหายไป จงตั้งสมาธิณตอนนี้ สิ่งที่คุณทำในวันนี้จะสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้หรือเปล่า กฎข้อที่ 15 มันไม่เคยสายไปเลยนะคะ ที่เราจะยิ่งใหญ่ มันไม่เคยสายเลยที่จะทำให้ตัวเองประทับใจ ทำให้ตัวเองตกใจที่จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครที่สามารถเป็นได้ ไม่แม้กระทั่งตัวคุณเอง กฎข้อที่ 16 ไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีกับคุณ ไม่ใช่ทุกคนที่จะยินดีกับความสำเร็จของคุณ บางคนอาจจะอิจฉาคุณ บางคนอาจจะไม่พอใจ เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงประสิทธิภาพที่แท้จริงของตัวเองได้ คนพวกนี้จะไม่สามารถหยุดคุณไว้จากการพัฒนาตัวเองได้ ในระหว่างการเดินทาง คุณอาจจะต้องเดินลำพังสักพักหนึ่ง แต่ก็จงเข้มแข็งที่จะทำแบบนั้น เพราะมันไม่ใช่ตลอดกาลแน่นอน กฎข้อที่ 17 ความเคยชินจะสามารถสร้างและก็ทำลายคุณได้ จงคิดถึงเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การเงิน และก็รวมถึงความสุข ช่วงไหนในชีวิตของคุณที่ทำให้คุณติดความเคยชินที่ไม่ดีไหม ที่มันรั้งคุณไว้ ลองคิดดู ถ้าคุณสร้างความเคยชินเหล่านี้ขึ้นมา ลองสร้างความเคยชินที่มันดีขึ้น ที่มันทำให้คุณเข้าใกล้เส้นชัยได้มากขึ้น ความเคยชินถูกสร้างขึ้นมาจากการทำอะไรบางอย่างที่มันมีความหมายลึกซึ้ง ทำให้มันสำคัญสำหรับคุณแล้วก็วางแผนมันจนกว่ามันจะกลายเป็นความเคยชิน กฎข้อที่ 18 ความกลัวคือภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นด้วยจิตใจ มันมีตัวตนอยู่จริงแค่ในจินตนาการของคุณเท่านั้น ฉะนั้นแล้วนะคะ คุณไม่มีเหตุผลที่จะรั้งตัวเองไว้ ไม่มีเหตุผลที่จะกลัวความผิดพลาด การปฏิเสธ ความอึดอัดใจ ทุกๆอย่าง จงไปหาสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตซะ กฎข้อที่ 19 เมื่อคุณเดินโดยไม่มีทิศทาง สุดท้ายคุณก็จะไปอยู่ผิดที่ และถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณก็จะไปอยู่ในที่ที่อื่น คนที่ประสบความสำเร็จพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะเดินไปทางไหน พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และก็ชัดเจนมาก และพวกเขาก็ต่อสู้เพื่อมัน กฎข้อที่ 20 ไม่มีใครที่จะเชื่อคุณจนกว่าคุณจะลงมือทำ ถ้าอยากให้คนสนับสนุนคุณ ก็จงลงมือทำด้วยตัวเอง ถ้าอยากให้คนเชื่อมั่นในตัวคุณ ก็จงเชื่อมั่นในตัวเอง ความก้าวหน้าจะนำพาไปสู่ความเชื่อ การเติบโตจะนำพาไปสู่ความเชื่อ จงป้อนจิตใจของคุณด้วยการพัฒนาตัวเอง ความรู้ใหม่ๆ จงเพิ่มขีดความสามารถของคุณ และก็เริ่มปฏิบัติได้แล้วนะคะ เมื่อตัวคุณเริ่มก้าวหน้า ความเชื่อก็จะตามมา ความเชื่อจะเติบโตขึ้น และมันก็จะสนับสนุนตัวเราเอง คุณก็สามารถทำได้